ซึ่งน่าสนใจเหมือนกันนะครับว่าเพราะอะไรร้านขายขนมถึงต้องมีมาสคอตขึ้นมา หรือมี brand ambassador อย่างหมีเนย แต่ถ้าให้ผมเดานะครับน่าจะมาจากความชอบตัวการ์ตูนของคุณบูมที่เป็นผู้ก่อตั้ง ซึ่งผมไปอ่านสัมภาษณ์นะครับของคุณบูมมาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นแฟนคลับตัวยงของ Disney เลยครับเพราะสร้างสรรค์ character การ์ตูนดัง ๆ มากมายนะครับและเป็นแรงบันดาลใจให้คุณบูมสร้าง character หมีเนยขึ้นมา ด้วยเป้าหมายที่จะสร้างความสุขให้กับทุกคนครับ เหมือนกับที่ character ของ Disney เขาทำตรงนี้น่าสนใจนะครับที่แบรนด์อย่างร้านขนมเนี่ยเอากลยุทธ์การตลาดแบบธุรกิจ entertainment มาใช้ เพราะนอกจากขนมในร้านแล้วนะครับที่มีรสชาติอร่อยเนี่ยสมมุติถ้าเราทำตัวการ์ตูนหรือ brand ambassador หรือมาสคอตให้น่าสนใจเนี่ยจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งครับที่ทำให้คนอยากติดตามแบรนด์ ติดตาม audacitybkk บนช่องทางอื่น ๆ ได้ที่ Facebook TikTok และ Instagram สนใจตรวจสุขภาพแบรนด์และปรึกษาการตลาดได้ที่ audacitybkk.com.